สวัสดีครับ ผมช่างเป้จากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้อยู่กับเครื่อง Surface Pro สาม นะครับเครื่องตัวนี้ก็มาในอาการเปิดติดไม่ขึ้นภาพนะครับ ก็จะขึ้นเป็นหน้าจอลางๆนะครับ เวลาเรากดเปิดเครื่องเนี่ยมันก็จะมีแค่รูปโลโก้ที่เป็นลางๆ ไม่สามารถปรับเพิ่มลดแสงได้นะครับ ตอนนี้ก็ สามารถทำให้ตัวหน้าจอนะครับ กลับขึ้นมาเปิดติดใช้งานได้แล้วนะครับ นี่นะ เปิดได้ทุกมุมนะครับ จุดที่ทำการซ่อมไปนะครับ ก็จะเกี่ยวกับ ชุดระบบในส่วนตัวชุดไฟแบ็คไลท์จอนะครับ จะมี ฟิวส์ที่เป็นฟิวส์ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ เพื่อที่จะเข้าไปเปิดการทำงานของตัว หน้าจอนะครับ ซึ่งฟิวส์ตรงนั้นเนี่ยมันเกิดการขาดระหว่างกลางนะครับทำให้ตัว หน้าจอเนี่ยมันไม่มีไฟเข้าไปเลี้ยงนะครับ เครื่องก็จะ แสงไม่ออกนะครับ ก็เป็นอาการแบบเปิดติดไม่ขึ้นภาพนะครับ หรือ เปิดติดแล้วแสงจอไม่ออกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอาการที่ลูกค้ามานะครับ แต่พอนี้ก็ทำการซ่อมในส่วนตัวชุดระบบเมนบอร์ดนะครับ ไปแล้วตอนนี้ กลับมาสามารถใช้งานได้นะครับ พี่นิวสวัสดีครับ ตอนนี้ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนตัวหน้าจอตัวนี้ก็จะทัชสกรีนไม่ได้นะครับเนื่องจากทัชสกรีนรวนนะครับ ผมก็ทำการถอด สายแพทัชสกรีนออกนะครับ เพื่อที่จะใช้งานตัวหน้าจอนะครับได้นะครับ ส่วน ในเรื่องของการใช้งานเนี่ยเราต้องใช้ผ่านเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดแยกนะครับอีกทีหนึ่ง แต่ก็ จะตัดปัญหาเรื่องการที่ทัชสกรีนค้างแล้วเมาส์ไม่สามารถเลื่อนได้นะครับ คีย์บอร์ดไม่สามารถพิมพ์ได้นะครับก็ จบงานไปเรียบร้อยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับ มี Surface อยากจะส่งซ่อมกับทางร้านนะครับ ทางร้าน Smile IT Service ก็มีสาขารองรับอยู่ทั้งหมด สิบ สาขาด้วยกันนะครับ สามารถเข้าไปดูตำแหน่งหน้าร้านนะครับ บนหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ วันนี้ช่างเป้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ไลฟ์สดครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ